เออ
ลิ้นมาเพียนลิ้นมาลิ้นมา
เอายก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 
เอาก่อน
ยกเราล่ำมวนมวนจุกกับฟังเลยเพื่อนเด้อ
สุดยอดเลยปะ
บาดข้อเจ้าเจ้า
เออ
มาดังมาดัง
ออกลายใส่เป็นลีลาออกลายและใส่เป็นลีลามาสิเจ้ามาสิออกลายให้ดูหน้าแดงมือสั่นอย่างนี้ไม่ใช่สันนี้แล้วเขาเรียกสันสู
กินเบิดเลยดิ
ขอเวลาสักหน่อย ขอเวลาสักหน่อยกระบาดก็น่าสิยกอ้อยอกูลำซิงลำก่อนให้ดูลำซิงและลำก่อนให้ดูดนตรีม่วนหูกับลำซิงด้วยกัน โอ้มามวนเถอะเนาะ
อย่ามาหวานอย่ามาโอ้ยยุ่งกับกัดขา
เออ
เหลือเติบนึง
พอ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 เศร้าเศร้าเศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้ามวน
กินแต่เหล้ากับแก้มกับบ่มี่เนาะ
กูจะบอกหยังสู้ฟัง
ว่าอย่างเพื่อน
มึงหัวบ่เป็นหยังสาเหตุที่เฮาต้องมากินหม่องนี้เนี่ย
นั่นเป็นไง
ไปกินเฮือนมึงก็กินบ่ได้
เอ อ
เฮือนบักเมฆก็กินบ่ได้ เฮือนกูนี่แห้งแต่แล้วไง
นั่นเป็นไง
แม่ตีแม่มึงก็แม่กูนี่คือกันเป๊ะกูว่ามันลอกเลียน้แบบกันมาโลด
โอ ยเศร้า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 
โอ้ยกิน
กูรำคาญราชมือจมบักคัก
ให้กูถามแน่บ่นี่กินเหล้ามันเป็นหยังบ่นี่ฮะ มันเป็นหยังบ่ซอย
กินให้
สนับสนุนรัฐบาลนี่มันดีพ่อตายแล้ว
เจ๊
แม่นี่บ่เข้าใจพ่อหน่อยเลย
อันว่าสิไปตลาดรถกะจักไปจังไดมาจังไหนก็จะเป็นไปยากไปสาทายากสาซาถาบักโดนบักดีนึง
กูเริ่มสิโมโหแม่ละ ครับแม่ เสียงผู้ใดวะ
เอา
เราก็สิบ่พอเรา
คุณบ่าวผมมานั่งลาบทราบอยู่จังไดบ่าย
เอา
ไม่ไง
สิไปไสครับเจ้
อันเก้ที่ไปตลาดไปซื้อของมาขาย
โอ้ย จะเฝ้าไปครับเจ้นี่มัน
อย่าเฝ้าไปเจ๊
มานั่งกิน
นั่งนี่ก่อนนี่
มานั่งน้ำผมก่อน
กันก่อนครับ
มันแมนบ่ล่ะมัน
เอา
เมียนล่ะเนาะ
สิบ่คำบ่
โอ้ยบ่คำครับ
บ่คำดอก
บ่คำดอกบึดเดียวบึดเดียวบึดเดียว
นั่งก่อนนั่งก่อนเจ้นั่งก่อน นั่งก่อนครับนั่งก่อน
เอาบวกกิ๊กๆนะกี่นะ
จะมาดีแท้พักบ่ได้ไปหยังบ่บอกละ
ไม่ได้ไปยังครับมื้อนี้พักกันกินเหล้าเงี้ยนๆนะ
บ่ได้ไปไสครับเจ้
ค่ะอารุ่นกับไปกินบ้านเก้ก็ได้ขันมีคนจมหัน
เจ๊จะเลี้ยงนี่ครับ ป๋า
ปาดมือนี่เจมาแต่งตัวงามแต่ครับเจ
เมียนครับ
โอ้ย
แต่งามแต่เด็โอ้ย
เอาผู้งามแต่เจนี่เนาะ
จะมาดีแท้ ติกูเบ้าหอมแก้มข่อยใจอ่อนโยบโยบว่ามันลวกผักหมมาหลุดเอ้ยตรงลา
ขอบคุณครับเจ
เอาไว้ใส่เด้อ
ปาดมาให้หลายแต่ครับ
เหมือนยำไหนก็บอกเจ โอ้ย จักหานี่น้อยก็จะเป็นจังไรไฟใหม่ จะได้เงินน้ำมูจะบอก เอา
เอาขึ้นให้หน่อยแท้กี้ คือได้ใบสีบ่คือกัน
มันก็หันสิค่อยได้ค่อยมีไปหันละ
เอายกอีกขัดจัดยกอีกกี้
ยกอีกยกอีก
มันดึกใจมันจะไปเป็นจบพวกงั้น
ถูกตายบัดนี้ละคอยหัน
นั่งโดนได้หอดรถ
ได้ใบเลยเอามาได้ใบไหน เดี๋ยวเงินไปซื้อเราก็ ขอบคุณครับเจ
เจมาสปอร์ตเลยครับเจ
เราตัวนี้
อัน เราเบิร์ดเลยได้ครับเจอันขอค่าเราได้ไปยังเนี่ยนี่
อยากได้เรา
ครับ
ครับ
อันไอ้ผู้นั้นมาหอมซะก่อนยังสิได้
ไปเนี่ยไปนี่หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มน้ำจี้
ไม่ หอมเจ โอ้
เกิดมาหัวกระพ่อหัวกระเห็น
เบิดแล้วบ่พ่อใหญ่
เบิร์ดแล้วบ่ครับเดี๋ยวนี้
หมดแล้ว
เฮ้ย น่ะจะเป็นเอามาหน่อยนี่
โอ้ยมาเบิร์ดเร็วแต่พอใหญ่
กะเงินมันมีซ้ำนี่เนาะกะสิกินซ้ำนี่บ่ได้บ่
เอากินซ้ำนี่ก็ได้สนะ
พี่ เองเป้งอยู่พี่
โอ
โอ้ยว่าแต่เบิร์ดแล้วโอ้
้ยจี
เบิดละเจ้คนงาม
ยขอโทษหลายๆครับเจอุ้ยว่าแต่เบิร์ดแล้ว
อันเว้าเลี้ยงเงินจนย่างยากกูแล้ว
เป็นหยังก็ยางยาก
จะเป็นจบพวกงาม
มันหนักเงิน
โอ้มันหนักเงิน
แต่กูว่าเก้าคนก็บ่เหมิดได้มื้อนี้
เงินหลายครับ แพงเจอีก
บิดขวดให้ผู้ได้นี่
อัน เมื่อทำนี่บ่เรา
เมื่อซ้ำนี่เรา
เบิร์ดแล้วครับ
ทำมาอ
เจ้
เจ
ีกเจ๊สิเลี้ยงด้อก
เฮ ยแบบมันจะใส่น้ำบันนี้ล่ะ
เบิร์ดแล้วเนาะบัดนี้
มันหน่อยไปย่างไปเอา ไปชื่อได้บักลาเด้อ เอา
ไปซื้อหำไปซื้อเร็วๆ
ไปละไปซื้อไปซื้อไปซื้อเร็วๆ
อัน
ว่าจะอะไรครับเจ้
ว่าจังไดครับเจ
ขึ้นว่าจังไดจังมานั่งกินเหล้าทาเก้อยู่นี่
โอ้ย
นี่กับมัน
กะหูว่าเจสิย่างผ่านมาหนีพอดีล่ะครับก็เลยมานั่งรอีซะนี่
ด อุ้ยบ่เสียความตั้งใจของเก้
โอ้ย หอมก่อนจังหน่อย
ก็ยันข่อยบ่ไงบ่สูงน้ำมูอยู่ดอกมื้อนี้
ถือใจว่าเขาเจ้
นี่จักว่ามีน้ำใจปานนี้เก้มาเลี้ยงตั้งแต่มื้อเช้านี่ก็สิไข่
มืออื่นมากไหมนะเจ้เด้อ
เอ้า
ตัวผมตีถ่ายอยู่หมองเก่า
เก้ก็ย่างมานี่ซุมื้อนั่นล่ะ
ดีเอาว่าตัวผมไม่เห็นเจ้จี
เดี๋ยวหมู่ผมสิมาถ่ายอยู่นี่สนะมื้ออื่นหั่น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อัน บ่แม่นอันที่ผู้สาวเราบอกล่ะ
บ่ทันมีครับบ่ทันมีผู้ใดมีผู้สาวจักคนในเดี๋ยวนี้เป็นโสดเบิดซุคนเอาโลด
วันนั้นมีผู้สาวครับ เอาเจ้ยก เอาเค็ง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 
ไม่ให้หลายฉบับนี่
มันคอยติด
เอาโบงใหญ่ๆแล้วครับเจ๊
ให้มันสมบุเรียงตัวเนาะ
มันจักสิท่านกันมันจักสิเมาท่านกัน
บ่มีแนวสมเนี่ยบอกบักละ
บ่สมล่ะเพี้ยวเพี้ยวมันคอยปาดท้อง
บอครับ เพียวๆเลย
มันบ่เจงเนาะ
บ่ครับ
โอ้ เอาเบิดอะไรเจ๊โอ้ย
โอ้
เจละบ่กินเหล้าขาวจ้าเทียกินแต่เหล้าแดงกินแต่เบียร์
เอายกมึงยก เปลี่ยนกัน
อัน เดี๋ยว
เมื่อรอบเขาเรียว
โอ้ย
หอดรอบจี้แล้วดิปะนี่
เอามาที่มาดูเท่
เอาตัวผมยกเบิดแล้วแม่
เอา
แมน
เอานี่
มันหอดเจละเด้ครับเจ
ปาด ลิ้นเราก็ทำมาลิ้นตามใบหนาคักแท้
บาเจ๊ยังอายุอ่ออยู่แหม
ยังเป็นสาวแรกรุ่นอยู่นะ
แรกรุ่นแรก
โอ้ย ข่อยคือชีวินวินกินเหล้าลงไปหัน
วิ่นกับนอนรถตัว นอนอยู่นี่ได้สิพากันดูแลดอก
โอ้ย ข่อยคือที่ขึ้นขืนยังไงล่ะ
มันเป็นเจ๊เดี๋ยวนี้กี้
วิน
โอ้ย
อดเอาสิเบื้องดอก
กินให้เบิดเด้อเจเด้อ
เจอว่าจริงแบบปุ้ยหน้าแดงหุ่นๆปานผู้สาวจำหน่อย
แก้มแดงอ่องตองอยู่
เอา
เอาบ่ไหวกันนอนได้เจ๊บ่ไหวกันนอน
ไหวบ่ครับเจ ไหวบ่ครับ
ไหว
ไหวบ่
ไหวเอาอีกจะเป๊กเนาะ
ไว้เกาอีกเอาอีกเอาอีก
โอ้
ทุกผมยกแล้วแหม
มันสิบ่พอแล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
บ่ล่ะเอาโบก
เบิร์ด
บ่เอาโบก
สุดท้าย
รอบแล้วด
สุดท้ายแล้วครับเจ
โอ้
ผู้ออกเงินกินหลายก็มูตัวเนาะ
ถึงรอบเจ้แล้ว
จะเป็นเจ้าหักข่อยหลายเนาะเอาเนาะ
บ่ฮักจังไหนเบิ่งได้บ่ได้เก็บกูรู้เยอะ
หักหลายครับเจกิน
นะ
ต่อออยู่
เอายกเก้ยก
ผู้ใดไปซื้อเหล้าหันมาคือแซ่บเจ้
นี่ดิผู้บ่าวจำหน่อยนี่เนาะ
แซ่บ แซ่บก็กินโบกใหญ่ๆครับเจ
ซ้ำหน่อย
เจ้ขอเบอร์ในเด้อบักหลาเด้อ
ยกก่อนนะเขาค่อยจะให้เบอร์ โจจะมาเก่งเด้อเจ๊
เป็นยังไงครับเจ
ข่อยจะมาวิ่นจังจีบุ
วิ่งกันนอนตัว
นอนก่อนนอนก่อนครับเจ้
นอน นอนลงครับเจ
เดี๋ยวตัวผมจะดูแลเอาดอก เอาวิ่นสบายเจ้
โอ้ ว่าหมุนเลือนคืนเลือนคืนอยู่ นอนข้าวเดียวกันลูกดอก
เบิ่งก่อน
เงินเหลือบ่เลย
เหลือบักหลาย
เงินเจ็บบักหลาย เฮ้ย เอาไปผู้สาวเอาไปผู้สาว
มา
ไว้ทิ้งไว้นี่ละ นี่มาหลายแท้
เอาขวดเราที่บ้านมาเร็วเร็ว
แต่งตัวสวยๆว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านอีหอย พอเปิดทอดร้านวะนี่แม่
อาปิดล้านติ
จ้า ไปตายใส่
น่ะแต่งตัวมาสำรับดีนะ <laughs> แต่งตัวเลิศมื้อนี่
แต่งตัววันสิไปตักน้ำให้งัว
<laughs> ธรรมดา
มาแต่งตัวคืองูด่างแหคักแท้ เฮ็ดไหนก๋วยเตี๋ยวร้านอีหอยบ่เปิดทอดสิไปเฮ็ดหยังกินบาดนี้
ไปหามันก่อนตัว
ฮะ
หามันไปเปิดสัญจร
สิไปเปิดฉันจอดฉันไปเฮ็ดล่องท่านตี ว้าย
เอา
พ่อแล้วบัดนี้โอ้ยจังไหนจังมานอนเปียเอเล่อยู่นี่หอยเอ้ยหอย ตายไป
หันใจอยู่ได้หรอ
ที่ประจรอ่อนแรง หอย
หอย
หอยมีเหม็นเหล่าวันแซ่น้ำเขาปลูก
โอ้ย
กูว่าผู้บ่าวต้องมาม่อมเหล่ามันแน่นอน
ตาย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 
มี บ่แม่นเงินเบิดละติหัน
หอย
โอ้ย
หอย หอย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 
ลูกกันน่ะคำมืดเปิดตาพอแห้งแล้วคือบ่เมีย แนวไหนเกาะเว้าสู้เก้ฟังกันน่ะ
หาอย่างเดียวนี่
เจ้าหาไผบัตร
อัน ผู้บ่าวกูไปใส่เมือดล่ะ
ผู้เบาอยู่ใส่ผู้เบาอยู่ใส่
กูคิดไว้บ่มีผิดแต่เนาะ
ผู้เบาอยู่ใส่
อีห่ามึงเอ้ย
อันผู้บ่าวคุมวัดสามคนนี่แม่สามบักสี่บักนั่นบักน้อยๆเป้าแค้นผู้หนึง
ลูกอีได
ไปกระบอกยักซื้อแม่มันล่ะ
หันแล้วเขามาตั้งกรุงเทพไม่หูจักเขาซ้ำบ่บู้ว่าเขาซื้อจังไหนไปใช้เบิดเงินขายก๋วยเตี๋ยวเงินลงทุนไปใช้เบิด
เออ
เอา กูก็
โอ้ย
ปึกหนาสาโหดแต่นอหอยเอ้ย
สัวคักมาบาดนี่เงินเสียมาบาดนี่
กูคือจังเอายัดไว้นี้ชีพกะหูด
เอ้ย ตาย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  ว่ามันหลงหมองไม่ที่หาดีๆ
มันบ่หลวง
นั่น
เลี้ยงเงิน5 บาท แม่มึงเอ
ตายมาบาดเนี่ย
้ยบักใดแน่นอนบานนี่
นั่นแล้วมูกับว่าเห็นจักไผเป็นไผสิไปท่วงน้ำไผ้บาทนี่
เอ ยเฮ็ดจังไรเอ็นบัดนี่
นี่ละนี่ละเขาเอิ้นว่าม่อมเราเอาเงินมึงเจอต้มแล้ว มานี่กูสิพาไปจัดการมัน ขันมูว่าอยู่จะสิหานมากินน้ำเขา ปึกคือแห้งเนี่ย
กินเหล้าด้วยกันคือแพงให้ฉันหลายหายหลายขาดฉันมีแต่ฟาดกับฟาดหลายเกินขนาดกะบอกาติง กะคนแพงเหล่า เป็นหนุ่มหน้าตาดีดีส่งแก้วเหล่าให้ยิ้มใส่ทุกทีคอยบ่ยับหนีมีแต่ยับใส่ หมู่พวกเดียวกันก็ยองว่าฉันหาแฟนใส่ใดฉันกาเที่ยวโจกเที่ยวไงเงินให้เขาใส่ซื้อเหล้ายาซอง อวดมั่งอวดมีเปิดกาเป๋าพี่ให้เขาเลี้ยวมองนางกาเทยเถ่าเมาเหล่าเจ้าของล้มลงไปกองออกยอกออกลาย ตื่นขึ้นสวง นั่งงงผู้เดียวหมูดหยูดคำเบิงกระเป๋าคือสีบหูดเหลือแต่สมุดนำเบอร์ผู้ชาย ไปใส่เมือดหนอ เงินข่อยรับมาหลายหลายกว่าสีได้มาหาจนแทบตายนี่บ่ผู้ชายมอมเราเอาเงิน
ม่อมเหล่าเอาเงิน
เอ๊ะ บอกมากูก็จะมาเป็นใจอย่างอายคนเจ๊
ไอ้มันเจือไว้บัดนี้เจือไว้
เอาพ่อลมพ่อตายให้เด็กน้อยจกเอาเงินเอาคำ
ไปแกล้งพยาบาลโลดมือนี่
จกไปไม่ไปแจ้งคนที่จับหัวกู
กูสิพาไปท่วงเอา ตะเลียตนให้ แห้งดาแห้งตะเลียตน
โอ้ยผัวเพิ่งมาฮอดนี่แหละอยู่หน้าบ้าน ไปล้างหน้าไก่ให้พ่อหัวกะมา โอ้ยจะเป็นยาก เป็นอย่างนี้แหละ กระเทยนำบ้านน่ะนะ นัดน้องสาวไว้คนหนึ่งว่าจะมาพูดเรื่องผู้บ่าว โอ้ยน้องสาวก็นานมาเดี๋ยวงีบรอก่อนนะ
เยมอน เยมอน เยมอนเตือน เตือน เตือนไหน
เร็ว
ฮะ
อะไรแล้วนี่
นอนเฮ็ดหยังกันนี่
โอ้ยฉันก็นอนรอหล่อนนั่นแหละ
เอาถ่าเฮ็ดหยัง
เอากระถามาเว้าเรื่องผู้บ่าวอันดี
ว่ายี่สิมาบอกหามันผู้บ่าวนั่นน่ะ
จังไหนอีนี่มาคอหัวผู้หลักผู้ใหญ่ปอปอปอจังไหนโดนี่
เอาเป็นหยัง
มันถอดจังไหนล่ะนะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะอยากใส่มากหาทางมึงเอ้ย
บ่ใช่จังไหนกูไปมอบมาอีห่า
นั่น มอบใส่
บัดหาเขาเอาสไนเปอร์ยิงกูหันดี
ปล่อยมันตายโลด
มอบกับนั่นมอบกับนั่น
บ่
อยู่น้ำบ้านนี่เราบ่ได้ไปกองเทพกองดากน้ำเขาดอก เป็นจังไหนนะ
ใจเฮ็ดหยัง
ก็นางขาอีหลานี่ตัว
บ่
เป็นกระเทยหน่อยเนาะหมูเฮานี่เนาะเบิ่งดูล่ะ
เบิ่งหยัง
ของอ๋อกูขอเงินอีพอกู
เออ
ขอเงินไปซื้อยาคุ้ม
เออเป็นจังไหนบัดนี้
เฮ้ยก็จะกินไอ้นมตุ่มนั่นดิ
เอามันเป็นจังไหนใหญ่
นมตุ่มอยู่ดิ ได้ผลอยู่ 2% อีก
อีก
98% มันโปงขน
ข่อยก็สิคือกันนะตัว
ขอเงินอีเมียบัดดิ
เออ
ขอไปซื้อมีดโกน
จ้า
ก็บ่ให้กูแม่อีหามึง
คือบ่ให้
บ่ให้ตัวมันมามึงสิโกนหาพ้องบอกมึงเป็นผู้ชายว่าซั่น เฮาก็รักเป็นกระเทยเนาะสัว
ใหญ่ใหญ่
ก็ยังว่าใจรัก
ใหญ่
ไม่หยัง
ข่อยมีแนวสิถาม
มึงก็เปลี่ยนกระเทยวะนี่
กะเทยแหละเนาะ
แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่แม่นหยังนี่
อุ้ยเขาฮิตกระโดดอันผมเขาแก่ว่าสัน
กูว่ามันไม่ใช่เขาแก่
มันหยังขัน
แมงสาบตัวนี้
ผู้บ่าวมากเอีย
เพราะจะว่ามากดินี่ทรงฮิตทรงฮิต
ส่งหยัง
เอ้าเสกหีควายฮะดิ
เขาเศร้าเฮ็ดแล้ว
เอาเหรอกระแซงแม่งเขาเป็นกระเทยหน่อยเขาต้องอดทนเด้
เฮ็ดจังไหน
เอากูเคยเห็นมึงไป ไถหน้าก็พอมึงเคยขับรถไถ
ไว้เบาไปหลาย
กูก็เห็นมึงขับรถไถซอยพอมึงอะดิ
บ่มีจักเทีย
บ่ มึงรัก
ยาย
คันพอมึงหูว่ามึงเป็นกระเทยมึงเสียจังไหน
เว้ยเรากะตีก่อนเขาลงเฮียนพูดแล้ว
นั่นล่ะ
เอี้ยข่อยมีแนวสีถาม
ถาม
อันเขาเอื้อนกระเทยว่าเมียว่าย่ายเห็นไหมมันเป็นจังใด
เดี๋ยวละเอียดสิเว่าให้ฟัง การกระเทยมาร่วมกันหลายๆดิมันก็มีหลายเหล่าได้นาง จังเส้น ทำความเข้าใจ กระเทยนี่ก็มีหลายเหล่าหลายกก อย่างเช่น เลขเกิดจนถึงอนุบาล2เอิ้นว่าลูกเกียบ
ลูกเกียบว่าคือไก่ฝากไงเนาะ
นั่นแหละเอิ้นลูกเกียบนี่เอิ้นลูกเกียบป.1 ถึงป.6
ยับขึ้นไปอีกได้ป่ะดิ
เอิ้นกระเทยน้อย
กระเทย
หรือว่ากระเทยหัวโปก กำลัง
ซ้ำข่อยนี่บอก
กำลังว่าสิเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ยับขึ้นมาม.4 ถึงม.6 จากกระเทยแล้วพัฒนาการ
เป็นจังไหน
เปลี่ยนเกย์
เป็นกระเทยแล้วมาเป็นกี
ส้ม
คือจังเจ้ากำลังเปลี่ยนตอนนี้บอก
อีห่าซุบซีนเมืองไม่ใช่ฉันก็เป็นกระเทยคือกัน
เหรอ
มันมีสองลักษณะนี่มอด3หอดม.6นี่นะม.4หอดม.6นี่เป็นเกย์ส้มหนึ่งก็เป็นเกย์แอบเมียนกึ่งกึ่งจึงกึ่งจึงเอิ่นเกย์ลุก ส้มแตกสาวทวนทวนปักกีบตัดดอกไม้นั่นเอิ่นเกย์ลับ มีหลายอย่าง ต่อจากนั้นขึ้นมานี่ไว้ทำงานแน่นี่
จ้า
เอิ้นเมีย
เอิ้นเมียแล้วบัดนี้
คันไว้ทำงานนี่เอิ้นเมีย
จ้า
เอิ้นเมียนี่เป็นหยังจังเอิ้นเมียวะทีย่ามไปย่ามบุญย่ามงานนี่น้ำหมอลำนี่เมียนี่สิได้ไหม
ได้ไหม
สิได้ไหมไปเกิดเน่ได้เน่บ่ได้เน่นี่เอิ้นเมีย
โอ้ยขันได้เน่บ่ได้เน่นี่เอิ้นเมีย ต่อไปอีกเด้บัดนี้
ต่อไปนี่เอิ้นยาย ซุ้มไว้สลา70ได้เบี้ยยังซีบขึ้นไปนี่เอิ้นคุณยาย
เอิ้นคุณยาย
เป็นหยังจังเอิ้นคุณยายตีย่ามบุญย่ามงานนี่ย่ามมีหมอลำนี่ บ่ได้เกิดกับเขา
เท่าหลายเรียนไม่บ่ได้
เท่าหลายละเรียนไม่บ่ได้
จ้า
ผู้สุดท้ายเลยยืนหนึ่ง จี
โอ้ยืนนึงนี่เป็นเจ้
เขาเอิ้นเจ้เจ้เจ้นะเป็นยังจึงเอิ้นเจ้นะตีย่ามไปบุญย่ามไปงานไปหมอลำนี่ ได้สู้ไหม
ได้ไหมสู้งาน
แลนไหมย่ามใดได้ย่ามนั่นได้เกิดได้อาจจะบ่อยจู้จู้จู้เลย
ข่อยหู้จักแล้วไงขึ้นข่อยสิเป็นหยังวะนี่
เป็นหยัง
เป็นเจ้นี่แหละมันจังหมาน
นั่นแหละ มึงแลนเป็นบ่ไหมบัดนี้
โอ้ยเรียนใหม่มาสิยากเบิ้งข่อยสิเฮ็ดให้เบิ้ง
แม่นหยังด้อเนี่ย
ตีข่อยเฮ็ดหยัง
มึงเฮ็ดหยัง
เรียนใหม่
โอ้ยมานางมานางมันบ่เป็นแลนไหมแนวนั้น
เอาเป็นจังไดกันน่ะ
แห่มึงมันบ่เป็นวิ่งผัดเนี่ยตอนนี้วิ่งไม้ก็ยามเราไปหมอลำหรือว่าผู้บ่าวนั่งวงกินเหล้านี่เราก็ไปนั่งกับเขา ไปมอมเหล้าเขา แล้วก็เอาเขาไปอัจฉโบย
โอ้อันนั้นเรียนไหม
นั่นแหละ
อันคือข่อยเฮ็ดนี่มันถือไม่เรียนบอกข้าสั่น
มันบ่ย เอา แม่นมึงเอาเหล้าซ่าอูมาให้ยายกินทีลา
เราซ่าอูจังได้ข่อยย่างไก่หนองมากกว่าสิหอนี่เจ้าลอยน้ำองลงองลงมานี่นะ
ว้า
ไหนี่เม
อีห่ามึงอย่าเอามาไกล
แม่นหยัง
ไหลอยน้ำมาโบราณเพื่อนว่าเป็นไหผี
บ่แล้วไหเงินไหค่ำข่อยว่านี่
ว้ายมีหอดสายสิญมีหอดสายสิญ
สายสิญจังได
ไห
เขาอันนั้นไว้
ว้ายมึงอย่าเปิด
ไหเงิน
มึงอย่าเปิดบัดผีออกมาดิเฮ็ดจังได
บ่มีดอกยาย คือเป็นกินจังสี่วะ
จวกเบิ่งกันน่ะอุ้ยบ่เป็นกระดูกผีบ่น่า
เปียกพ่อแม่ ใหญ่เปียกนะ
มันถือน้ำ ดมเบิ่งดูล่ะ เอาคือเป็นจังซัน
คือเป็นกินจังสี่
สีหยังล่ะนะ
เหลียงเหลียง
ว้ายทองคำทองคำสีเหลืองทองคำ
บ่แมน
บ่เป็นทองก็เป็น เหรียญจากอังกฤษเหรียญทองเหรียญหยังเอาไปคืนรางวัล
บ่แมน
ไม่หยัง
ขี้
ว้าย ว้าย
ไหขี้
มึงอย่าเสียดกู
ว่าเป็นไหเงินไหขี้
อีห่ามึงผู้บาสิบ่ขี้เดียดเท่าตีเนี่ย
จัก ยังบ้านไหน
เนี่ย เอาเสียด
เสียดออก
มึงอย่าเสียดกู
หาผู้บ่าวก่อน
มึงออกมาหยังไหขี่
ว่าเป็นไหเงินเนาะ
โอ้ยเตี๋ยทีมเขามา เด็กยุดใส่ผู้บ่าวนัดผู้บ่าวมาแต่
โทรหาผู้บ่าวซะก่อน
โทรเขามาอาจจะบวยเขาดู
เก้าเหลา
ว้าย จับโทรศัพท์ขึ้นเขาก็ว่าฮัลโหลสตัว เกาเหลาเมียมึงสิบ่เป็นมึงหิวเข่า
ฮัลโหลพี่เร็วๆเขามานี่นะล้ออันนี่กองเฟี้ยงนี่นะนี่นะนี่ละ
อยู่ละเลาะอย่างหน้านั่นตี
เออมา
เออกำลังจะมาแล้วไป
ผู้บ่าวนะ
ไปฟ้าไป
มาดิมาแล้ว
พี่เออ
อย่าไป
มึงอย่าแหย่
อย่าไป
อย่าแหย่
มันบ่พ่อกันนั่งอ่ะนะ
โอ้ยเสียนตำปีกูอีห่า
เอาคือเหม็นคือขี่แต่แถวนี้
เออ
บ่มีได้ล่ะ
ห่านี่ล่ะเลยสิบ่ได้เกิด
เสียงไว้
ผู้มามาตาสาย
มันจะไปกินเหล่ายุเกียรติทางคุณละผู้เจ้า
เอ้ยหอมแก้มนะหอมแก้ม
เจ้าเป็นหยัง
เป็นเมียมึงอย่างเดี๋ยวนี้กูย่านมึงบ่ได้เกิด
ใหญ่นี่ก็ได้
เป็นจังไดหมานโบ
หมานอยู่ล่ะเนาะ
หมานอยู่เพี้ยเงินเนี่ย
ไม่หยังเนี่ย
เงิน
หาเงินมาสิ
เงินบ่นี่ เอาได้มาจังไดเงินไผล่ะ
เงินหมา
เงินหมาก็มี
เอาเงินหมาคือเป็น
หมา
นี่คือหลาย
มันอยู่คุ้มไหนคุ้มนี่ตี
กูอยากอายเขา
คือหลาย
แม่นบ่นั่นเบิ่งดูนั่น
หลายบ่เจ้าว่า
โอ้ยหลายคัก
หลายหลาย
แม่นเหมือนผู้บัก
แม่นอยู่ตินี่ส้มนี่ติ
ใหญ่
งานแหลมๆกับแม่น
นุ่มมันเสียดาวบ่ดิ
เฮ้ย อีกระเทยน้อย
เอา
ไม่หยังกระเทยเถ่า
ผัวสูนี่ไปล่อเงินมูเจ
อย่ามาแต่งอย่ามาแต่งใส่สูตรมากกว่าเป็นเฮียสวนลุ่ม
มันว่ามันเฮีย
ไม่หยังไม่ไงจะ
เสือดาวเสือดาว
จะมาหยังยาย
กันน้ำเมาเงินกูนตัว
เงินไผ่
นี่ใส่เงิน
สองบักสามบักสี่บักนั่นล่ะ
แม่นยี่ติ
บ่ได้เอาเด้อบ่ได้เอาเด้อ
บ่ยังจากบาทบ่ยังจากบาทมาหาเบิ่งดูนี่
เขาว่าเงินหมาดิเขาว่าเงินหมา
นั่นล่ะ
หมากับหมาซุ่มนี่ล่ะ
เอา
ยอมรับมาซะดีๆสู้เป็นลูกผู้ชายบ่เอา
แม่นอยู่บ่
มึงเป็นผู้โจ
ทั้งหมดแถวต้องอ๋อกูเสียวสัวเขาคุกขี้ไก่เด้
กระเทยเถ่าคือเป็นตาย่านเทศ
เห็นบ่นี่ เห็นมาไล่บ่นี่
เป็นแต่ยากแต่
เขาเอิดมาดไล่อีปอบ เถ่าซื่อ
มึงเฮ็ดหยังหมูกูเนี่ยเอาว่างั้น
บ่ได้เฮ็ดอีหยังนี่ล่ะ
เฮ็ดหยังเนี่ย
บ่ได้เฮ็ด
บอกมาตามความจริงบางนี่ตีหัวหน้าหมู
บอกมาดีๆเลยบอกมาดี
เฮ็ดหยังเนี่ย
เฮ็ดอีหลีบ่
หอมแก้มครับ
หอมแก้ม
กำนุ่ม
กำนม
หัวก่อยกัน
ดมดาก
ดมดาก
ดม
หอมแก้ม กำนม แล้วก็ดมดาก เอาจักบาทหมอ
เอากระเจียวของเก่าขึ้นคือมันใจหมดแล้ว
อย่าไปปรับขอแพงเขารอ
แต่บักน้อยๆบ่ปรับเด้อนั่น
มันเป็นหยัง
เจียวไปเฮ็ดผัวอยู่
เอาสิกสิเอาขึ้นเบิดกสิใจไม่ใส่ละกรรมโพดสิว่าเจ้บอสปอร์ต
นั่นแล้ว
กูต้องปรับไหมใส่โทษ คันไปคืนเฮี้ยนผู้ใหญ่บ้านกสิอยากอายเขา
ปรับหลายบ่ล่ะแม่
หอมแก้ม คิด50
50นะให้เพื่อน
ไม่มีปัญหา
กำนม ก็คิด50
50นะให้เพื่อนใหญ่
แล้วก็ดมดาก
ดมดากอีก
คิด
50
50 รวมกัน50จ่ายมา
ร่วมกันเป็น50
50 บาท
เอาก็ถือ ไปแม่อีหามึงกัน
ได้ขึ้นแล้วเศร้าไปอาฆาตมาดไล่เขาบาทนี่ เสียไปจักพัน
4,000 กว่าบาทมันคือสิมีซ้ำนี่
เอาซ้ำนี่ละไม่แต่ซื้อหมากซื้อผู้
โอ้ยกูสิขาดทุนเท่านั้นต้นสู
จักแล้วกูเห็นเขารอกูกระใจอ่อน ว่าสิปรับเป็นพันพุ่นละ
40 บาท
เอาโลดกำขี่ดีก็กำตด
ถือเป็นบทเรียนเข้าใจบ่อย่าจะไปหามักผู้บ่าวรุ่นน้อง
จื้อไว้บัดนี้จื้อไว้บัดนี้ ขันไปกับสวนหมู
ไป
จังมีหมู
ชวนไปหมูก็จิไปแย่งกูอีกละ
ก็จังสั้นแล้ว
จังมึงนี่ หมอกับซับปะเลอมาสิพาไป
ไป เขาเอาไปเขาแม่ม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่